สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พามาเลาะป่า ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้ว แบบเหนื่อยเหนื่อยสุดๆ ไปไปลุ้น สิมาหาหยังหรือสิมาเบิ่งวิวเบิ่งหยัง พาไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า สวัสดี น้ำมันก็ซะมื้อนี้ น้อยใหญ่มากเลย ยายเหียนบอกว่าอยากได้
แปดหายเลย
โอ้โห ไปเบิ่งหินใหญ่ทั้งเทิง
ไอ้ที่เคี้ยงามแม่ง โอ้ มัดบ่ ฮะ
เหนื่อย
คือบ่ขอด
เคลียร์งาม วิวสวยมาก เนี่ยกล้วย นี่ต้นกระปุก มึง โอ้ยเหนื่อย วิวบรรยากาศเรานะจ้าวันนี้ ไป เดี๋ยว สิขึ้นไปเทิงน้ำเพลินละ ปล่อยให้ปวกอุ้ยดูดิ ห้องน้ำย่อย บรรยากาศธรรมชาติ ทุกคน คิดถึงบ้านกันใช่ไหมล่ะ มาเที่ยวกับเราได้นะจ๊ะ
สองดอก
อะไร เห็ดปวก
กี่มั้ง
ไหน โอ้เห็ดปวก ดูดิเห็ดปวกอย่างวะ เอาได้ปะนี่
นี่ดิกลางกลางเดือนเลย
ดูนะมันเป็นเห็ดปวกนะเนี่ย
โอ้ผักแก้ว ผักแก้วผักหอมปี
เห็ดปวกขาดำ อ่า ใส่ที่จับกล้องละ ว้าว ตรงนี้เป็นเหมือนที่พระเดิน พระธุดงค์มาเดินจงกรมเลยทุกคน ดูวิวดิ
อาตีผักกูดใหญ่บ่อาตีนี่ เพื่อนใหญ่
เนี่ยนำทีมโดยพี่อาร์ตี้และพี่เทนนะจ๊ะทุกคน
มึงลองใหม่
อะไร ดอกไม้ อ๋อ น้ำย่อยลง
อ่าจากดีมากครับว่าไปก่อนตะนา
สวย
อืม
ตรงไหนฉากดีมาก โอ้ แบบแป้น นี่เหมือนมีพระอยู่นะ แต่พระ ไปไหน
หันหลังกลับ
พระไปไหนไม่รู้
ผู้มีวัฒนธรรม
โอ้โห
ไม่บังควรขีดเขียนผนังถ้ำ
วิวดีมาก
<laughs> โอ้ยได้ไหมแบบงาม
อืม วิวสวย
มันเพิ่นบรรลุเพิ่นแล้วบ่เนี่ย
พูดมีว่าสัตว์
อืมเป็นหยัง
เงียบดีแล้วบ่มีผู้มากวน อืม
ไม่ใช่สิถึงมาฮอดเด้
อืมพวกมันงามแฮะ มันพวกมันงาม
ตรงนี้สวยมากเลย
ผู้แข้งมา
โอ้เป็นหมาไง
ผู้แข้งมาผู้ตะเพีย
ผู้ผู้หยัง
โอ้พูดแต่เพี้ยหน่อยๆอืม
ผู้เฮ็ดขาว
ใหญ่กว่าหมู่
แล้วเราจะไปไหน
โอ้มันดอกบานไปเลยเนาะ
อะไรกล้วยไม้ กล้วยไม้สุดแสนจะพรรณนา
บอลเที่ยว
ฮะ
เที่ยวก็ฮอดเที่ยวอยู่เทิงกัน
เที่ยงก็ฮะ
จุ่ม
โอ้เขาเจ้าเดินไปทางหน้าผา ไป เดี๋ยวไปเด้ ลุกตัวเด้